จักรพรรดิทั้ง 5 คนใครกันที่เข้าใกล้คำว่าราชาโจรสลัดมากที่สุด สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายก็สำหรับตอนนี้นะครับเหตุการณ์ในเรื่องวันพีชนะครับก็อยู่ในช่วงเหตุการณ์ที่มันเข้มข้นซะเหลือเกินเพราะตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นการแย่งชิงการห้ำหั่นกันนะครับของระหว่าง5จักรพรรดิในเรื่องวันพีชซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการห้ำหั่นกันนะครับของบุคคลเหล่านี้นะครับจุดมุ่งหมายปลายทางของพวกเขาหรือว่าเป้าหมายก็คือการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับเพราะหากผู้ใดสามารถคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้แล้วก็เขาผู้นั้นนะครับก็จะได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาโจรสลัดซึ่งมันก็เหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายที่มันสูงที่สุดแล้วนะครับของคนที่เป็นโจรสลัดนะครับมันก็เหมือนกับคนที่เป็นแม่บ้านอยากจะเป็นหัวหน้าแม่บ้านนะครับหรือคนที่เป็นตำรวจอย่างเงี้ยครับก็อยากจะเป็นผบ.ตร.อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันเป็นจุดสูงสุดแล้วแหละของการเป็นโจรสลัดนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหากใครนะครับที่เข้ามาในวงการนี้แล้วก็นะครับก็คงอยากจะได้ตำแหน่งนั้นนะครับพอดูเท่และก็เป็นจุดสูงสุดจริงๆเลยนะของคนนะครับที่เข้ามาในวงการโจรสลัดนี้โอเคครับพูดยืดเยื้อมานานนะครับเดี๋ยวคนจะบ่นอีกว่าพูดอะไรเยอะแยะเนี่ยโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาคุยกันดีกว่าว่าเหล่าบรรดา5กลุ่มโจรสลัดนะครับที่เรียกได้ว่าเป็น5จักรพรรดิในเรื่องวันพีซในตอนนี้ใครกันนะครับที่มีความใกล้เคียงคำว่านะครับในการเป็นราชาโจรสลัดนะครับหรือว่าเข้าใกล้นะครับวันพีซมากที่สุดแล้วโอเคเพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยแต่ก่อนอื่นเลยจ่ายค่าผ่านทางกันมาก่อนนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปนี้หากใครที่มันกด sub ไปแล้วก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มานะครับอยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนด้วยโอเคไปรับชมกันเลยครับเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับหนวดดำชายฟันหล่อนะครับแต่ด้านยิ้มหวานนะครับที่ไม่ดูสังขารนะครับของฟันพี่แกเลยเนาะสำหรับหนวดดำนะครับโดยหนวดดำนั้นเป็นโจรสลัดหน้าเก่านะครับแต่ความโด่งดังของเขานั้นก็คือพุ่งพรวดออกมานะครับเป็นหน้าใหม่เลยก็ว่าได้โดยการที่เขานะครับหักหลังนะครับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวและทำการแย่งชิงนะครับพลังผลปีศาจมาอย่างผลยามิยามิผลแห่งความมืดซึ่งพลังผลปีศาจนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพลังผลปีศาจสุดโหดเลยนะในเรื่องวันพีชและมันก็ค่อนข้างที่จะเข้านะครับกับทางด้านตัวหนวดดำด้วยแล้วก็หนวดดำนี้นะครับยังขโมยพลังผลปีศาจนะครับอย่างผลกุระกุระนะครับของทางด้านหนวดขาวมาด้วยจึงทำให้เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจได้2ผลนะครับคนแรกนะครับในเรื่องวันพีชที่มีการเปิดเผยในปัจจุบันนี้สำหรับหนวดดำนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีความลับค่อนข้างเยอะเลยแหละครับว่าพี่แกนั้นนะครับจะเข้าใกล้นะครับคำว่าวันพีชมากน้อยมากแค่ไหนเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้นะครับก็อยู่กันอย่างลับๆเลยนะครับโดยตอนนี้เขาพยายามซ่องสุมกำลังคนนะครับก็คือรวบรวมคนให้มันมากที่สุดเน้นคนที่มันแกร่งสุดๆเลยนะครับในกลุ่มโจรสลัดของเขาและเขานะครับพยายามจะหาพลังผลปีศาจนะครับให้คนในกลุ่มของเขาเนี่ยในการได้ใช้พลังผลปีศาจสุดแกร่งไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านชิริวแห่งสายฝนนะครับที่ไม่ดูดกองทิพย์เลยเนี่ยก็จะมีพลังผลปีศาจอย่างผลสุเกะสุเกะผลล่องหนไป หรือเป็นการนะครับรวบรวมอดีตนะครับพลเรือเอกของกองทัพเรือนะครับอย่างอาโอคิยินะครับหรือในตอนนี้ที่เรียกว่าคูซันนั่นแหละในการเข้ามาใกล้นะครับสำหรับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับซึ่งในตอนนี้ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยแล้วว่าทางด้านหนวดดำนั้นสามารถสะสมรถโพนิกรีฟนะครับสีแดงได้นะครับสักอันหนึ่งหรือยังเพราะว่าหากจะไปเกาะสุดท้ายอย่างวันพีซนะครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดเลยก็คือการสะสมรถโพนิกรีฟสีแดงให้ได้4ก้อนนะครับและมันจะบอกตำแหน่งของที่ที่ไปนะครับก็คือเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลแต่ว่านะครับจะต้องอ่านนะครับรถโพนิกรีฟให้ได้เสียก่อนแต่เรานะครับก็ยังเกิดข้อสงสัยแล้วว่าเฮ้ยทางด้านหนวดดำจะอ่านได้หรือเปล่าแต่ถ้าดูจากสิ่งที่หนวดดำนะครับคอยศึกษาไม่ว่าจะเป็นทางด้านประวัติศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าไอ้เจ้าหนวดดำนี้อาจจะแอบซ่อนนะครับความลับของตัวเองไว้อยู่ว่าเขานั้นสามารถอ่านโพนิกรีฟสีแดงได้จึงทำให้หนวดดำนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีคำว่าเข้าใกล้นะครับคำว่าวันพีชมากเหลือเกินอีกทั้งตัวละครตัวนี้นะครับทางด้านอาจารย์โอดานะครับเขียนมานะครับให้เป็นบอสสุดๆเลยนะครับของทางด้านลูฟี่ซึ่งในอนาคตนะครับเราคงจะได้เห็นแหละครับว่าเขานั้นเข้าใกล้วันพีชมากแค่ไหนแต่หากนับจากปัจจุบันนี้จากข้อมูลที่มีนะครับว่าเขาเข้าใกล้หรือยังยังไม่ได้แบบว่าขนาดมากที่สุดนะครับก็คือยังไม่ใช่เบอร์หนึ่งแน่นอนโอเคถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมนะครับคนต่อไปกันต่อมาต่อที่จักรพรรดิคนที่2นะครับอย่างผมแดงแชงคูดนั่นเองนะครับ1ใน4จักรพรรดินะครับที่เคยเป็นอดีตลูกเรือของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นะครับที่เคยคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมาแล้วอย่างน้อยนะครับก็คือไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลมาแล้วแน่นอนแหละครับว่าหากแบบว่าถ้าพูดถึงใครคนไหนนะครับที่มีจุดพื้นฐานที่มันดีที่สุดเลยนะครับในคำว่าเข้าใกล้นะครับคำว่าวันพีชมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของแชงคูนะครับเพราะเขาเคยเกือบไปนะครับเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลมาแล้วแต่เนื่องจากว่านะครับพี่ก๊อตสุดภาระอย่างบากี้ของเรานะครับดันเจ็บป่วยเสียก่อนทางด้านแชงคูนะครับจึงทำการดูแลบากี้นะครับจึงทำให้เขานั้นอดไปนะครับเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลแต่ก็แน่นอนแหละครับว่าทางด้านแชงคูดนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่ไม่ได้มีพลังผลปีศาจอะไรเลยนะครับก็คือเท่าที่เปิดเผยในเรื่องตอนนี้แต่เขานับได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีฮาคิสุดแข็งแกร่งสุดๆเลยในเรื่องวันพีซจึงทำให้การต่อกรของเขานะครับต่อกลุ่มโจรสลัดอื่นเนี่ยจึงสามารถต่อกรได้ส่วนคำที่ว่าแชงคูดนั้นนะครับเข้าใกล้วันพีซมากน้อยมากแค่ไหนในเรื่องในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยด้วยเช่นกันนะครับเช่นกับหนวดดำซึ่งถือว่าแชงคูดถึงแม้ว่าในตอนที่เขายังเด็กๆนะครับเกือบจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลได้แล้วแต่มันก็ไม่ได้มีการยืนยันเลยแหละครับว่าทางด้านแชงคูนั้นสามารถรู้เส้นทางนะครับในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลได้นะครับเพราะว่าการจะไปเกาะต่างๆในเรื่องวันพีซนั้นนะครับไม่ใช่แบบว่ากลาง map แล้วสามารถไปได้เลยนะครับมันจะต้องมีนะครับหลายองค์ประกอบหลายปัจจัยนะครับในการเดินทางไปได้จึงทำให้นะครับถ้าพูดถึงในบรรดา4จักรพรรดิหรือ5จักรพรรดิทั้งหมดแล้วใครกันนะครับที่แบบว่าด้อยที่สุดเลยนะครับในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลกลับกลายเป็นว่าทางด้านของแชงคูดนะครับทั้งที่อดีตตอนเด็กๆนั้นคือมีคำว่าเข้าใกล้สุดๆเลยเนาะ แต่แน่นอนแหละครับว่าอาจจะเป็นเพราะเขานั้นไม่ได้ใฝ่หานะครับในสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเหมือนทางด้านหนวดขาวก็เป็นไปได้ จึงทำให้ในตอนนี้นะครับยังแทบไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับเบาะแสอะไรเลยแหละครับว่าทางด้านของแชงคูสนั้นมีคำว่าเข้าใกล้นะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชผมจึงขอตีตกว่าแชงคูสนั้นนะครับมีโอกาสในการเข้าใกล้วันพีชน้อยที่สุดเลยนะครับเมื่อเทียบกับ5จักรพรรดิคนอื่นไม่ได้หมายความว่ากากที่สุดนะหมายความว่านะครับในการเข้าใกล้วันพีชเนี่ยน้อยที่สุดในตอนนี้มาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับจักรพรรดิคนที่5อย่างลูฟี่นั่นเองนะครับซึ่งหลายคนจะมองว่าลูฟี่เนี่ยดูแล้วจริงๆมันก็เข้าใกล้กับว่าวันพีชมากที่สุดเลยเพราะสามารถนะครับรวบรวมรถโพนิกิฟนะครับสีแดงได้ทั้งหมด2ก้อนด้วยกันนะครับก็คือที่เกาะโซและ1แล้วก็ไปขโมยนะครับทางด้านของบิ๊กมัมมานะครับเป็นรถโพนิกิฟมาและก็ยังมีทางด้านของนิโคโรบินอีกนะครับที่สามารถอ่านโพนิกิฟได้นะครับก็คือมีความเพียบพร้อมแบบสุดๆเลยในการที่ไปเกาะสุดท้ายนะครับอย่างลาฟเทลนะครับแถมเผลอๆนะครับยังได้บันทึกการเดินทางของโคซุกิโอเด้งที่อยู่กับยามาโตะอีกด้วยในอนาคตนะครับก็คือมันมีความเพียบพร้อมสุดๆเลยแต่แน่นอนนะครับว่าหากพูดถึงกำลังพลความสามารถในตอนนี้ถือว่าด้อยที่สุดเลยนะครับในเหล่าบรรดา5จักรพรรดินะครับอีกทั้งต่อให้ลูฟี่นั้นจะเก็บได้2ก้อน3ก้อนแต่หากไม่ครบ4ก้อนนะครับก็ไม่สามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลได้อยู่ดีนะครับจึงทำให้ต่อให้ได้เท่าไหร่มันก็ไร้ค่านะครับอยู่ที่ว่าใครจะสามารถสะสมให้ครบนะครับ4ก้อนได้ก่อนกันซึ่งแน่นอนแหละครับว่าไอ้ปัญหามันอยู่ที่ว่านะครับทางด้านกลุ่มหมวกฟางในตอนนี้ดันด้อยที่สุดเลยนะครับในเหล่าบรรดา5จักรพรรดินะครับจึงทำให้อาจจะมีสิทธิ์โดนช่วงชิงนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับโพนิกิฟนะครับที่ทำการคัดลอกรถโพนิกิฟมาหรือจะเป็นการถูกจับกุมนะครับทางด้านของนิโคโรบินในอนาคตก็เป็นไปได้จึงทำให้นะครับถามว่าลูฟี่นั้นคำว่าเข้าใกล้วันพีชไหมมันก็เข้าใกล้นั่นแหละแต่ก็มีโอกาสนะครับที่จะสูญหายไปเลยก็ได้หากพวกเขานั้นนะครับไม่สามารถรักษานะครับสิ่งที่พวกเขามีในตอนนี้ได้แล้วก็มาที่ส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับ5จักรพรรดิที่เข้าใกล้วันพีชมากที่สุดเลยขอควบรวมกันแล้วกันนะครับสำหรับ2พี่น้องถึงแม้จะไม่ใช่ท้องเดียวกันแต่นะครับทางด้านบิ๊กมัมนั้นก็เอ็นดูน้องไคโดนะครับว่าเหมือนน้องชายแท้ๆของเธอโดยทางด้านบิ๊กมัมกับไคโดปัจจุบันนี้นะครับทั้งสองคนทำการจับมือร่วมมือกันนะครับในการที่ไปหาสมบัติล้ำค่าอย่างทางด้านวันพีชนะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นกลุ่มโจรสลัดที่เป็นพันธมิตรกันนะครับสุดแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับในเรื่องวันพีชโดยแน่นอนนะครับว่าตอนนี้นะครับทางด้านบิ๊กมัมกับไคโดทั้งสองคนสามารถครอบครองนะครับโพนิกิฟสีแดงมาได้ทั้งหมด2ก้อนด้วยกันซึ่งก็ขาดอีกเพียงแค่2ก้อนเท่านั้นนะครับในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าสำคัญสุดๆเลยนะเนื่องจากว่านะครับทางด้านไคโดกับบิ๊กมัมนั้นที่ร่วมมือกันขนาดนี้นะครับต่อให้สี่จักรพรรดิคนไหนมันแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับการที่จะมาเคี้ยวไคโดกับบิ๊กมัมได้คงเป็นเรื่องยากสุดๆเลยล่ะอีกทั้ง2คนนี้ก็มีเป้าหมายชัดเจนเลยแหละครับว่าจะคว้าวันพีชมาให้ได้นะครับและหากคว้าวันพีชไม่ได้แล้วก็ทั้ง2คนนี้นะครับก็ค่อยห้ำหั่นกันเองนะครับจึงทำให้ถือว่าถ้าพูดถึงว่าใครนั้นที่มีความใกล้เคียงนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมากที่สุดเลยในการขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดคงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับ2สิงตายายคนนี้นะครับเพราะว่าทั้ง2คนร่วมมือกันแบบนี้นะครับคงเป็นเรื่องยากมากที่ใครนั้นจะสามารถนะครับต่อกรได้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ทั้งสองฝั่งนะครับจะไม่สามารถอ่านโพนิกิฟได้ก็ตามทีเพราะว่าจะไปพึ่งนะครับกับทางด้านของพุดดิ้งก็ดูทีท่าจะไม่ใช่บิ๊กมัมนั้นก็เลยบอกว่าให้จับตัวของนิโคโรบินไปซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหากทางด้านกลุ่มของโจรสลัดบิ๊กมัมกับไคโดจับนิโคโรบินไปถามว่าโรบินจ่ายโพนิกิฟให้ไหมมันก็ไม่อ่านให้หรอกแต่ถ้าหากว่าเอาตัวนะครับของคนในกลุ่มอย่างเช่นลูฟี่หรือใครก็แล้วแต่นะครับเป็นตัวประกันเชื่อเลยแหละครับว่าโรบินนั้นก็คงจะต้องยอมนะครับในการอ่านโพนิกิฟให้จึงทำให้ถ้ารวมทั้งหมดเลยนะครับของเหล่าบรรดา5จักรพรรดิทั้งหมดใครกันที่มีคำว่าใกล้เคียงนะครับในการเข้าใกล้นะครับวันพีซมากที่สุดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของบิ๊กมัมกับไคโดไม่ว่าจะเป็นทางด้านพละกำลังเอ่ยนะครับโพนิกิฟที่สะสมนะครับอีกทั้งนะครับถ้าพูดถึงบารมีหรืออะไรต่างๆแล้วหากพวกเขานั้นจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทียวให้ได้นะครับโดยการรวบรวมโพนิกิฟทั้งหมดแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องที่มันยากเกินไปนะครับหากพวกเขาทั้งสองคนเอาจริงแล้วก็ไม่แตกคอกันเสียก่อนก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น5จักรพรรดินะครับว่าใครกันที่มีคำว่าใกล้เคียงนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมากที่สุดเลยเชื่อเลยแหละครับว่าเพื่อนๆนะครับก็น่าจะคิดเห็นตรงกันเลยครับว่าโอ้โหบิ๊กมัมกับไคโดที่มันแกร่งขนาดนี้การที่พวกเขานั้นจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมาได้นะครับเป็นอะไรที่มันใกล้สุดๆแล้วซึ่งอนาคตนะครับก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับแต่ว่าเรานับเฉพาะปัจจุบันนี้จนถึงตอนที่ 1000 นะครับถึงการอัปเดตสถานการณ์ว่าใครนั้นมีคำว่าใกล้เคียงนะครับในการเข้าใกล้วันพีชมากที่สุดเพราะตอนนี้นะครับวันพีชก็เข้าใกล้ช่วงสุดท้ายของเรื่องแล้วแหละครับแน่นอนแหละครับว่าคลิปนี้นะครับก็ตอบสนองนะครับตามที่เพื่อนๆทุกคนขอมาก็เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปอยากจะรับชมอะไรนะครับก็จะนำเสนอทุกท่านให้ได้รับชมอย่างแน่นอนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถรับชมช่องผมได้2ช่องทางเลยนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอีกหนึ่งกำลังใจดีๆในการกด Subscribe และกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ